อีกเรื่องหนึ่งยังไม่จบค่ะคุณผู้ชมค่ะ คือเมื่อวานเนี่ยให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามไลฟ์สดนะคะ
เดือด
กรณีดราม่าโลกสองใบของนักร้องลูกทุ่งหญิงลันลาของเราเนี่ยนะคะ หญิงลีศรีจุมพลค่ะ คือเมื่อวานเนี่ยออกงานครั้งแรกตั้งแต่มีเรื่องกันมาเนี่ยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
มาพร้อมทนายความเลยค่ะ ชี้แจงว่าเออเจ้าตัวคือพูดยาวเหมือนกันนะ แต่ด้วยเวลาที่จำกัดก็เลยยังลงไม่ครบใจความนั่นเองนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะสรุปให้อีกที
ค่ะ ค่ะ
คือหญิงลีชี้แจงว่าตัวเองไม่ได้คบซ้อนมีโลกสองใบเพราะหนึ่งหนูอะยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้จดทะเบียนสมรส
ใช่ค่ะ
และคบกับพี่ไม้เนี่ยคนรักเก่าสี่ปี
ค่ะ
แต่มีปัญหากันเพราะพี่ไม้อะเขาชอบดื่ม เลยคุยตรงๆว่าหนูไม่สามารถพัฒนาเปิดตัวได้จริงจัง
อืม
ถ้าหญิงลีเองมีโอกาสชอบใครก็จะเปิดใจศึกษานะ ก็เลยห่างจากพี่ไม้มา
อืม ค่ะ และพี่หญิงลีนะคะ ก็ไปเจอหนุ่มคนใหม่ค่ะ ซึ่งตอนแรกพี่หญิงลีบอกว่าขอใช้นามสมมุตินะว่าเป็นนายก ก็ได้ศึกษาดูใจกันนะคะ ต้นปีที่ผ่านมาหลังจากห่างจากพี่ไม้นะคะ
อืม
คนรักเก่าได้ สามสี่ เดือนค่ะ แต่พอพี่หญิงลีนะคะ คบกับนายกเนี่ยนะคะ ก็ปรากฏว่ามีปัญหากันค่ะ เพราะว่าพี่หญิงลีเนี่ยนะคะ ไปเจอแชทข้อความค่ะ จากเพื่อนผู้หญิงของนายกเนี่ย บอกว่าให้กอบโกยจากพี่หญิงลีมาให้ได้มากที่สุด
โอ้
ซึ่งพี่หญิงลีนะคะ ก็รู้สึกว่าอ้าว นายกเนี่ยไม่จริงใจ ทำร้ายจิตใจนะคะ แล้วก็คุกคามผ่านสื่อค่ะ จนได้ตัดสินใจกลับไปคบหากับพี่ไม้คนรักเก่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมนอกจากนี้นะคะยังมีที่หญิงลีบอกอีกนะคะว่ากล้องที่ใช้ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอหายไปมูลค่ากว่า สี่แสน บาท ก็สงสัยว่าคนเนี้ยนายกคนเนี้ยเอาไปนะคะ
อืม
ส่วนประเด็นที่มีข่าวออกมาว่าคนรักเก่ากับคนรักใหม่มีกันเจอหน้ากัน แล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงแบบว่าจ่อหัวอ่าจ่อหัวกันขนาดนั้น
มีจออ่า ค่ะ
หญิงลีบอกทั้งสองฝ่ายเจอกันจริง แต่ไม่มีเรื่องปืนไม่รู้ว่าคนที่ต้องการปล่อยเอ่อคนที่ปล่อยข่าวมาต้องการอะไร
ค่ะ
จากนี้ไปถ้านายกแฉอีกเนี่ยขอมอบหมายให้ทนายความดูแล ส่วนทรัพย์สินที่หายไปก็แล้วแต่ศาลจะตัดสิน ไม่ได้ใส่ร้ายว่านายกเอาไปแค่สงสัยว่าเขาเอาของไป ขออย่าได้มาระรานคุกคามกันในอนาคต ขอให้หมดเวรหมดกรรมต่อกัน เอาเป็นว่าไปฟังเสียงหญิงลีก่อน
อืม
เดี๋ยวดิฉันมีอะไรมาเล่า
นี่ อินไซต์อีกแล้วค่ะ
ในมุมของหญิง หญิงมองว่าหนึ่งหญิงยังไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้จดทะเบียน แต่ว่าหญิงก็ได้คบคบคุยกับพี่ไม้อยู่ ซึ่งพี่ไม้อะแกมีปัญหากับหญิงทะเลาะเรื่องดื่ม ดื่มแล้วก็บอกว่าเธอฉันไม่สามารถที่จะพัฒนาการกับคุณไม้ได้อย่างเปิดตัวหรือว่าจริงจังนะ ถ้าหญิงมีโอกาสที่หญิงชอบใครหญิงจะเปิดใจ และหญิงก็ได้มีโอกาสได้ศึกษากับคนนั้นที่คุกคามหญิงทางสื่อ แต่ว่าในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือน มันมีแต่ความที่น่ากังวลใจ จนหญิงต้องรู้สึกว่าไม่ไหวไปต่อไม่ได้ แต่เขาก็แบบ
ไม่ยอม
ไม่อยากออกไปจากจุดนี้
แสดงว่าคนที่ไม่ได้มีการคบซ้อนหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ได้แบบทับซ้อน
ไม่ได้คบซ้อนอะไรใช่ไหมครับพี่หญิง
ในช่วงเวลานั้นหญิงลีก็ห่างกับพี่ไม้ หญิงก็ไม่ได้คบอะไรมากมายซ้อนอะไร ตรงนั้นก็คงจะเป็นการทำให้เราเสื่อมเสีย เพราะว่าเขาก็ได้ส่งข้อความมาว่าผมไม่มีอะไรจะเสีย ผมจะร้องสื่อโน่นนี่นั่น คืออะไรที่มันเสียไปแล้วอ่ะ หญิงก็ไม่คาดหวังว่าจะได้คืน หรือว่าเรื่องเรื่องกล้องหรือว่า เรื่องอ่าอะไรที่เสียหายไปแล้วเพียงแต่หญิงรู้สึกว่าหญิงต้องการความปลอดภัย
ปืนจ่อหัว
อันนั้นหญิงเห็นข่าวและหญิงก็รู้สึกว่าทำไมเขาถึงแต่งเรื่องได้ มหัศจรรย์ขนาดนั้นอย่ามาคุกคามกันอีกขอให้หมดเวรหมดกรรมต่อกันหญิงขอให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายที่จะปกป้องสิทธิสตรีแล้วก็ในตัวของหญิงลีค่ะ
อืม
นี่ เอาล่ะ
อ่ะ ทีนี้ในมุมในมุมหนึ่งเรื่องเล่าแล้วกันนะ
ค่ะ อะไรอีกอะแม่
เรื่องเล่าเย็นนี้
เอาเรื่องเล่าเย็นนี้เหรอ
<laughs> เรื่องเล่าจากคนข้างบ้าน
อ๋อเหรอ เป็นยังไงคะป้าข้างบ้าน
เรื่องเล่าจากคนข้างบ้าน
โอเคค่ะ
คือคือเหมือนกับว่าเออเออเขาก็แบบไม่ได้คบกันแล้วสักพักหนึ่งถูกไหมแต่ถามว่ายังรู้จักยัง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 ไปมาหาสู่ไหมก็ใช่
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้มันก็มาเจอกับคนใหม่
ค่ะ
พอเจอคนใหม่เนี่ยก็มาเจอข้อความเนาะ
อ
ที่ที่มีข้อความจากพี่อุ้ยกอบโกยจากหญิงลีมาให้ได้มากเยอะๆนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เจ็บใจบอกอ้าวเธอมาคบกับฉันเธอไม่จริงใจเหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหมทีนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่าเออก็ขอเลิก
ืม อืม ค่ะ อืม อา
อ่ะด้วยด้วยเรื่องกล้องด้วยเรื่องอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อา
อืมมีวันหนึ่งผู้ชายกลับมาที่บ้านอ่ากลับมาที่บ้านตรงตรงสุขาภิบาลห้า
อา
อุ้ยลงรายละเอียดเนาะ
เออ ทำไม ทำไมป้าข้างบ้านรู้ละเอียดจังเลยคะ
เออก็อยู่ข้างบ้านไง
อ้าวอยู่ข้างบ้านเขานะ
ไม่ใช่ก็บ้านฉันนะบ้านฉันอยู่สุขาภิบาลห้าหรือเปล่าไม่รู้เออเออเขาก็บุกมาใช่ไหมบุกมาปุ๊บก็กลายเป็นว่าเออไม่ยอมออกจากบ้าน
โอเค อา โอเคไม่อา อื
อยู่สักประมาณสี่ทุ่มแล้วมั้งตอนนั้นนะ
ม เอ๊ะ ทำไมเหมือนป้าข้างบ้านเหมือนอยู่ในเหตุการณ์ เหมือนไปยืนอยู่ข้างบ้านเขาเลยจริง ๆ คะเนี่ย
เอออะไรอย่างเงี้ยนะก็อยู่ประมาณนั้นแล้วก็กลายเป็นว่าไม่ยอมออกจากบ้านหญิงลีให้ออกก็ไม่ออกก็ทะเลาะกัน
อืม
อ่ะแล้วคุณไม้มาพอดี
อา
ก็เลยปะกันแหมน่ะในงานนั่นแหละเออก็เลยไล่กันออกตรงนี้แล้วบอกเอาปืนจ่อหัวแต่เราก็เคยถามนี่ก็ด้วยความป้าข้างบ้าน
อา อืม อันนี้ป้าข้างบ้านถามใช่ไหม?
ป้าข้างบ้านก็อยากรู้อ่ะป้าข้างบ้านก็ถามเพราะกำแพงตึกมันบัง
โอเคๆๆ โอเคๆๆโอเค
ไม่เห็นได้ยินแต่เสียงได้ยินแต่เสียง ก็เลยแบบเฮ้ยแล้วปืนน่ะจ่อหัวหรือเปล่า
อา
เอออย่างที่เขาอีกอีกป้าอีกบ้านหนึ่งเนี่ยเขาบอกมาว่าปืนจ่อหัวอะไรอย่างเงี้ย
อา
บอกไม่มีปืนอะไรทั้งสิ้น
อืม
ไม่มีปืนแต่ไล่กันแบบไล่ไล่ออกไปอะไรอย่างนี้
อืม
ก็ไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงไงอ่าอะไรคือความจริงแต่ถามว่าหญิงลีแจ้งความข้อหาของผู้ชายคนใหม่เนี่ยที่ที่ขอเลิกเนี่ยว่าบุกรุกถูกไหมก็บุกรุกอะว่าไล่ไล่ก็ไล่ไม่ออกอะก็ตอนดึกแล้วก็ไล่ไม่ออกงี้แต่ทีนี้พอโดนข้อหาบุกรุกเนี่ยมันเป็นคดีอาญา
อา บุกรุกใช่ไหม? อืมยามวิกาล ค่ะ อืม
ก็ดูเหมือนว่าผู้ชายก็เลยต้องหาคดีอื่นเนี่ยมาสู้ก็เลยเนี่ยส่งรูปหญิงลีที่ถ่ายกันเก่าๆเนี่ยให้ให้ให้เพจต่างๆแล้วก็ให้เพจต่างๆแฉนาง
ค่ะ อา อา
ว่านางมีโลกสองใบมั่งนางเคยคบกับผู้ชายคนอื่นมั่งหรืออะไรเงี้ยอันนี้ถามกันแบบใจๆเลยนะ
ค่ะ
แบบเปิดใจเลยนะคุณผู้ชม
เอ๊ะ ป้าข้างบ้านเริ่มมีการแบบว่า
อยากยุ่งอยากยุ่ง
<chuckles> โอเค
อันนี้เปิดใจเลยนะ
เออ
อยากรู้เหมือนกัน
ค่ะ
สมมุติเราเคยคบกับใครสักคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเราอ่ะมีรูปเก่าๆกับเขา
อืม
แล้วจู่ๆเนี่ยเออคือคือเราก็มีชื่อเสียงในสังคมระดับหนึ่งแล้วจู่ๆเขาเอารูปพวกนั้นมาแฉ เราเราเราต้องเจ็บใจถูกไหม
อืม เอ๊ะ แม่จริงๆแบบของเรื่องแบบ
มันมันน่าเจ็บใจไหมเอาพูดตรงๆ
ถ้าสมมติเราไม่อนุญาตจริงๆเขามีสิทธิ์ไหมแม่
เขาไม่มีสิทธิ์
รูปเขาก็ตอนคบกันก็อาจจะถ่ายเก็บเอาไว้เอาไว้ดูกันสองคน
ก็เก็บเลิกกันก็จบแล้วมันเป็นรูปที่อยู่กันสองคนแต่ตัวฝ่ายชายเขาอ้างว่าผมอ่ะเพื่อเอามายืนยันว่าผมเคยคบกับเขาจริงๆ
ค่ะ อ
แต่มันไม่ต้อืงออกมาทั้งวิดีโอทั้งรูปเป็นล็อตขนาดนั้นหรือเปล่าวะ
ม อ่า
เอ อเข้าใจใช่ป่ะ
ค่ะ
คือเลิกกันไปแล้วก็จบไงแต่ทำไมต้องเอามาแฉอีกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยผู้ชายเขาออกมาพูดแล้วนะแม่
ใช่
เพราะว่าสดสดร้อนๆเลยค่ะ เมื่อช่วงเที่ยงวันนี้นะคะ ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะคะ ก็ได้สัมภาษณ์คนรักใหม่ของพี่หญิงลี ซึ่งต่อมาเนี่ยกลายเป็นคู่กรณี เขาไม่ได้เรียกนายกรแล้วนะแม่เขามีชื่อแล้วค่ะ
อ่า เขาชื่อนายเบนซ์เปิดใจกันเลยอย่างนี้เลยเปิดหน้าเลยนะคะบอกว่าตนขอเปิดหน้าพูดเพราะบริสุทธิ์ใจไม่ได้เป็นอย่างที่หญิงลีพูดเลยเบนซ์รู้จักกับหญิงลีมาสามปีแล้วเพราะทำอาชีพฟรีแลนซ์ภาพถ่ายถ่ายภาพเจอกันก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกจนปีที่แล้วเนี่ยเบนซ์ได้ไปถ่ายคอนเสิร์ตได้เจอหญิงลีก็ยกมือสวัสดีจากนั้นหญิงลีก็ให้ผู้จัดการมาบอกว่าให้ไปรอที่หลังเวทีจากนั้นหญิงลีก็เดินมากอดจนผู้จัดการอ่ะมาสะกิดบอกดูไม่ดีแล้วหญิงลีจึงให้ผู้จัดการมาขอเบอร์แล้วก็ไลน์ก็ให้ไปไม่คิดอะไร
เปิดหน้าเลย ค่ะ
วันรุ่งขึ้น
ค่ะซึ่ง ค่ะ พี่หญิงลีก็ทักไลน์นะคะ มาถามว่าทำงานอะไร ก็เล่าให้ฟังนะคะ พี่หญิงลีก็ถามว่ามีเงินพอใช้ไหม เบนก็เลยตอบไปว่าพอที่จะประคองตัวได้ครับ จากนั้นนะคะ ฝ่ายหญิงเนี่ยก็ได้โอนเงินมาให้ ห้าพัน บาท ให้ชวนกินข้าวนะคะ แล้วก็พูดคุยกันมากขึ้นจนมีใจให้กัน แล้วก็ชวนตนเนี่ยไปอยู่บ้านในฐานะคนรัก ให้ไปช่วยงานขับรถ แล้วก็ให้เงินเดือน สองหมื่น บาทค่ะ
อืมคนในบ้านฝ่ายหญิงเนี่ยทั้งทั้งทีมงานรับรู้ถึงความสัมพันธ์ส่วนตนก็รู้ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเคยมีคนคุยแต่บอกว่าจบไปแล้วเคลียร์แล้วจึงก็เข้าไปอยู่ในบ้านเขา
อืม
ระหว่างคบกันเนี่ยฝ่ายหญิงก็ไปที่รีสอร์ทบุรีรัมย์บ่อยมากก็สงสัยว่าทำไมไปบ่อยๆพอถามฝ่ายหญิงก็บอกไปเคลียร์ปัญหากับคนเก่ายอมรับว่าหึงหวงจากนั้นก็เลยทะเลาะกันตลอด
ค่ะ จนฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะกลับมาที่กรุงเทพค่ะ ก็ไปรอรับนะคะ เขาบอกว่าขอไปนอนบ้านคนสนิท ก็ไปกันนะคะ เช้ามาเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะมีท่าทีที่กังวลใจ จากนั้นฝ่ายหญิงก็เดินหน้าตาตื่นนะ มาบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งจะเข้ามานะ
อืม
ค่อยๆคุยกันนะ ใจเย็นๆ จากนั้นผู้ชายที่ชื่อไม้เนี่ย หรือว่าอ่ะ ก็คือพี่ไม้เนี่ยแหละ
อืม ค่ะ
ก็เข้ามานะคะ แล้วก็มีปากเสียงกัน จากนั้นก็มีการชักปืนมาจ่อที่หัวค่ะแม่
น่ะน่ะเห็นไหมอันนี้เล่าอันนี้เล่าไม่เหมือนกันนะ
อันนี้คนละหนังคนละม้วนนะ ค่ะ
แล้วแต่คุณผู้ชมจะเชื่อนะจะเชื่อใครนะเจ้าของบ้านก็เลยโทรหาตำรวจพอตำรวจมาไม้ก็เอาปืนไปแอบตำรวจก็ไปค้นก็พบปืนแล้วก็กระสุนเต็มแม็กแต่ตนไม่ได้ดำเนินคดีเพราะฝ่ายหญิงขอร้อง
อืม อืม อืม
จากนั้นยังจับได้ว่าฝ่ายหญิงไปคุยกับไม้ผู้ชายคนเก่าในทำนองที่ว่ารอนะกำลังเคลียร์กับเบนซ์อยู่
ค่ะ
ตัวเองก็เลยรับไม่ได้ตัดสินใจออกจากบ้านตั้งแต่วันที่สิบหกเมษายนเพราะเสียใจและก็อึดอัด
ค่ะ
ฝ่ายหญิงถามอีกมาถามตนว่าทำไมรีบไป
อา อา
ทำไมไม่อยู่เก็บเกี่ยวความสุขกันก่อน หลังจากนั้นฝ่ายหญิงก็บอกให้เอาโทรศัพท์ไปให้ซึ่งตนไม่ยอมให้ อืมอันเนี้ยโทรศัพท์เนี้ย หญิงลีซื้อให้
ค่ะแม่ อ๋อ พี่หญิงลีก็เลยขอโทรศัพท์คืนนั่นแหละ
อ่า ใช่ ใช่ฝ่ายหญิงอ่ะจึงเรียกคนในบ้านออกมาตนเห็นไม่ปลอดภัยเลยไลฟ์สดไว้แต่ไม่ได้กะจะแฉอะไร
อืม
แต่ทำเพื่อป้องกันตัวเองเพราะฝ่ายหญิงอ่ะให้คนในบ้านสองคนมาทำร้ายทุบที่ท้ายทอยเพื่อแย่งโทรศัพท์ไป
ค่ะ จากนั้นนะคะ ฝ่ายหญิงก็ไปแจ้งความค่ะ ในข้อหาบุกรุกบ้านนะคะ ส่วนเรื่องกล้องที่หายไปเนี่ย ก็บอกฝ่ายหญิงไปแล้วนะ ตนถ่ายรูปเก็บเอาไว้ แสดงว่าตนต้องเป็นคนขโมย เขาบอกแบบนี้นะ
อืม
ซึ่งเบนซ์ยืนยันนะคะ ว่าฝ่ายหญิงเป็นคนบอกว่าให้เอากล้องไปปล่อยเช่าหารายได้เสริม แต่กล้องหายไป ซึ่งคุณเบนซ์เนี่ยเขายืนยันว่าเขาไม่ได้เอากล้องไป ยังเคยบอกฝ่ายหญิงเลยว่ากล้องหายเนี่ยจริงๆต้องไปแจ้งความนะ ยังไงก็ต้องแจ้งความ
อืม
เพราะคนในบ้านเดินเข้าเดินออกเนี่ยหลายต่อหลายคนไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอาไป แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมไปแจ้งค่ะ
ค่ะถ้าหญิงลีมีหลักฐานว่าตนเอากล้องไปมาจับได้เลยส่วนเรื่องแชทยอมรับนะว่าตัวเองก็แชทคุยกับแฟนเก่าจริง
อืม
เมื่อหญิงลีรู้ก็โทรไปบอกให้เลิกติดต่อตนซึ่งแฟนเก่าตนก็ตอบกลับมาแบบประชดประชันว่าตนเนี่ยเป็นแมงดาชอบกอบกอบโกยฝ่ายหญิงใช่ไหมอยากจะกอบได้กอบโกยได้ก็กอบโกยไปเรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไงคนมองติดลบแล้วครอบครัวก็ไม่สบายใจ
อืม
เอาเป็นว่าเรื่องนี้อย่างที่บอกเห็นไหมเวลาเราเล่าเราจะเล่าเรื่องทีละฝ่าย
อืม ค่ะ
นะคะฝ่ายนี้เขาก็จะเล่าเรื่องฝ่ายหนึ่งและอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จะเล่าเรื่องอีกแบบหนึ่งแต่ถามว่ามันคือเรื่องเดียวกันไหม
มันคือเรื่องเดียวกันแต่ว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
อ่ะถูกต้องนะก็ต้องตามเรื่องกันต่อไปไงคุณผู้ชมแต่ถามว่าเราต้องคุยเล่าเรื่องทั้งสองฝ่ายไหมก็ต้องเล่าเรื่อง
อา ไม่จริงๆมันมันมีพยานอยู่แล้วอะเรื่องปืนจ่อไม่จ่อมีตำรวจเข้ามาเจอปืนไม่เจอปืนจริงๆมันมีคนอยู่ด้วย อืม
เฮ้ย